เยลโลสวัสดีนะครับผมบ้านหัวระเบิดเองครับผมเดี๋ยวผมนี่เคยครับผมบอมจังอืมสำหรับคลิปนี้ผมเราอยู่กันในเกม Roblox อะไร Blox Fruits เอออีกแล้วนะฮะทุกคนวันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรกันครับ
Okay.
อ้าววันนี้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยวันนี้เราสองคุ้มวันนี้ผมจะมาทำจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไซตามะอยู่ในเกม
ทำอะไรอ่ะ
Blox Piece นะครับผมมาเราจะมาทำกันนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะผมเพิ่งคิดได้สดๆเมื่อกี้เลยนะครับผมเวลาตอนกี่โมงเนี่ย อ่าสี่ทุ่มครึ่งนะเว้ยเออเพิ่งคิดได้สดๆเลยทุกคนเออนะครับ โอเคนะผมก่อนที่จะไปดูนะผมก็สวัสดีน้องดิวกันด้วยผมวันนี้เราอยู่กับน้องดิวกันนะครับผม
อ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับทุกผมก็คือเนี่ยผมก็ได้แต่งตัวเป็นไซตามะเรียบร้อยแล้วนะแล้วหัวโล้นด้วยนะครับเป็นไงไซตามะมีหูกระต่ายด้วยเนี่ยทุกคนเป็นไงล่ะ
โกเกินหูกระต่ายด้วยเหรอวะ
โกเกิน โกเกินนะครับผมก็แล้วก็มีผ้าคลุมสีน้ำเงินด้วยแบบไซตามะใช้ดาบยุรุอะครับน้องๆ
เป็นไงไซตามะใช้ดาบโยรุโอ้โหงงว่าแต่ fucking ง
โอ้ จบแล้วงงดิครับผมก็
งง
เออเฮ้ยใครอะใครอะ
เฮ้ย
โอเคนะผม
อ่าฮ่าจะบวกอ่าฮ่า
อ่าอ่าโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่ไปดูนะผมฝากกดกระทืบไลค์ถึงห้าสิบไลค์นะครับผมเดี๋ยวจะมาใครอยากให้ทำอีกกดได้ถึงห้าสิบไลค์นะเดี๋ยวเรามาทำกันอีกนะครับผมโอเคงั้นเราไปดีกว่าครับไปโอเคครับผมโอเคเรานี้เราขอเอาเรือโอ้ยตกน้ำตกน้ำเกือบแตก เอาเอาเรือเอาเรือกันเรืออะไรดีเรือยังไม่ unlock เลยอ่ะเอาเรืออ่ะเรือนี้โอ้ยกระบอกเป็ดนะครับโอ้ยกาก
โอ้โหเรือไม่เฟี้ยวเลย
เรือไม่เฟี้ยวครับแล้วเราเรือนี้นี่เรือนี้เรือนี้นะครับเรือนี้ คนน่าจะรู้ว่ามันคือเรืออะไรนะครับอ้าวหาย what
เอ้าวัด
what เรือไม่มาเดี๋ยวหน้านี้ เอ้า เลชยุนเรือไม่มาโอเคเรือมาช่างแม่มครับโอเคมาเร็ว เฮ้ยเป็นไง มีทหารตัวอื่นด้วยโอ้โหมันจะมากันแค่โอ้โหมันมากันทั้งแก๊งเลยเว้ยทุกคน โอ้โห ทำไงดีวะ
แบบอันนี้เขาเรียกว่าลูกศิษย์สองคนไงไซตามะเนี่ยเนี่ยสองคนสองคนพอดีเลย
ใช่ เรื่องติดนะครับผมโอเคเปิดฮาคิกันก่อนนะผมโอเคเปิดฮาคิเรียบร้อย โอเคสกายเปียเหรอไม่เป็นสกายเปีย
พี่ดูไซตามะเปิดฮาคิ
<laughs> ยำไม่ยำเลย
แม่ง แม่งดำปีทั้งตัวผมก็ไม่มี
จำปีนะครับผมโอเคแล้วผมเกาะเกาะนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟคนดูคนอ่าค่ามอเตอรี่เอ้ยไม่ใช่ค่ามอเตอรี่ ค่าหัวสูงสุดสามพันเหรอ โอเคสามพันแล้วก็ตีครับเฮ้ยทุกคนผมได้ศาสตร์เกิดด้วย เฮ้ยออกไปหาหุ่นศาสตร์ก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> ไปหาหุ่นศาสตร์ก่อนบ๊ายบาย โอเค ตัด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  โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอผลในสารเรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยผลอะไรอ่ะผลตะบิงเหรอทุกคน โอ้โห โอ้โหผลอะไรวะอย่างโหดอย่างอย่างโหดเลยทุกคนไงกูอยู่แล้วอะผมเจอผลเร็วๆโคตรเลยอ่ะเป็นไงดิวพี่เก่งวะ
อุ้ยเก่งเกินไม่มีใครเทียบแล้วผมบอกเลยผมเก่งเกิน
โอ้โหทุกคนทุกคนดูนะผมจะทำอะไรสามสองหนึ่งทิ้งลงน้ำแม่งบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ทิ้งเรียบร้อยครับผมโอเคแล้วกลับมาที่ตัดกันที่เข้าเข้าที่กันดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ยเราไปไหนดีทุกคน
นั่นน่ะสิเราจะไปไหนกันดีครับ
โอเค ไปไหนกันดีครับเราไปที่เกาะบาเกียนก่อนทุกคนเราตามล่าหาค่าหัวหูยเจ็ดหมื่น
หืมเจ็ดหมื่นว่ะ
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เดี๋ยวได้เจอพลังไซตามะเดี๋ยวได้เจอกัน
พลังไซตามะหมัดเดียวจอดครับอยู่แล้วอ่ะ
Surprise, motherfucker.
เขาเขาต่อยเราก็ <laughs> เขาต่อยเรา
หมัดเดียวจอดเขาตอนเราหมัดเดียวจอดใช่ไหม
ได้แล้ว
ใช่ไหมหมัดเดียวจอด
ได้แล้ว
หมัดเดียวจอดจริงๆนะเนี่ยเออ โอ้โห ผมว่าตอนนี้คือตอนนี้บีนโตผมก็บีสองนะผมรู้เปล่าผมบีนโตอ่ะผมอ่ะไปฆ่าหนวดขาวมานะเว้ยทุกคน
อุ้ย
โหดเกิน ไปฆ่าหนวดขาวมา
อุ้ยโหดเกินออก พี่มีคนเดียวในเซิร์ฟใช่ไหมอัน
ใช่มีคนเดียวในเซิร์ฟเดี๋ยวมุกนี้มาเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยใครตีอยู่
เอ้ยใครตีอ่ะ
อ่า
เอ้ยอ่ะฮะเล่นอ่ะเล่นอ่ะโอ้ยเล่นอ่ะ
ตุ่ม skill ลัดอุ้ยพี่อุ้ยพี่ได้ผมได้ของ
อุ้ย
drop ด้วยทุกคน
สวยครับไปทุกคนเราฆ่า
พี่ดูเป็นไง
โหโหดเกินครับผมไปต่อ
โหดเกิน
เลยฐานทัพเรา
แป๊บนึงพี่เป็นดาวก่อน
ไปเว้ยฐานทัพเรา โอ้ยเราต้องชนะเว้ยตอนนี้เราต้องเอ้าเข้าหัวหายไปแล้ว
เอาไม่นะ
โอ้สองพันเหรอเหลือแค่สองพันเองนั้นเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่าทุกคน ไป โอเคครับผมโอเคตอนนี้เราก็เจอเซิร์ฟที่เข้าหัวหนึ่งสูงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดูเนี่ยหมื่นสองเก้าพันสามพันมันไงโอ้โห
ว้าว
ว้าวสุดยอดมาเลยนะครับอู้อะไรไม่รู้นะครับโอ้ยตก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 นะครับอ่ะเราไปกันดีกว่าครับอ่ะเราไปตบคนเล่นกันดีกว่าอ่ะทุกคนลุย
โอเค
คลิปนี้เราจะต้องค่าหัวเราต้องเพิ่มนะครับเราต้องเพิ่มนะเว้ยค่าหัวเราอะใช่ไหม
ใช่แล้วพี่เราต้องไปหาคน เรื่องจากไซตามะเราจะใช้พลังเทพบินไปทุกคนเห็นไหมคืออันนี้เป็นของไซตามะนะครับคือ
ใช่ โอเค
เป็นแสงสีเหลืองบินไปได้เนี่ยผมมีกันสองคนในเซิร์ฟนะครับ
ก็อยู่แล้วครับผมแบบหาด้วยมาด้วยการฆ่าคิทารุอะครับน้อง
Surprise,
ใช่ครับ
ๆฆ่า
motherfucker.
แล้วก็เอาจับไซตามะกิน
ดีอะ ฆ่าทีแบบ
ให้ไซตามะกิน
ใช่แล้วแบบไซมะแบบมีพลังเนี่ยครับมีทั้งหมัดแล้วมีทั้งบินได้เลยอ่ะน้องๆโอ้โห
โอ้โหดเกิน
โหดเกินนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูนี่กันก่อนครับ โอเค เรามาดูที่เกาะนั่นนะเอ้ยจะเจอคนว่ะทุกคนเห็นคนไหมเจอคนว่ะทุกคน ลุยครับ เฮ้ย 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 ไม่เปิด โอ้โห เสียใจไม่เปิด พี พี ครับ โอ้โหน้องๆ
พี่คนนี้พี่นี่คนนี้เราจะ one shot one kill
เอาเลยเปล่าลุย ลุย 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 เรียบร้อยครับ
แต่พี่สวย
แตก แตกครับผม
สวย
เรียบร้อยแตกครับ
แต่ครับเป็นไงล่ะ
โอ้โห อย่างชอบเลยครับ แตกเป็นไงทุกคน โอ้โห โหดเกินนะครับน้องๆ ใช่ไหม
หมดเกินเป็นไงล่ะพลังไซตามะอื้อหือหัวโล้นๆ <laughs> หัวโล้นๆของไซตามะ
หัวแล้วหล่นตาจะมะ โอเค เราไปดูเกาะประเด็นกันต่อทุกคน เฮ้ย เจอคนแล้วว่ะทุกคน เจอคนแล้วว่ะ เฮ้ย เจอคนแล้วว่ะ เฮ้ย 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 คน คน เฮ้ย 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 เฮ้ย
เราซุ่มนะครับเราซุ่มนะเราซุ่ม
เฮ้ยเปิดก่อนได้เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ย อุ้ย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 
อุ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่
อุ้ยเจ็บ เจ็บ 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 แตก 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 อือหือ ระเบิดฮาคิเชี่ยเอ้ย
อุ้ยเขาจะตายเขาจะตาย
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ
สวยอูแต่
อุ้ย คนนี้ทำอะไร
สวยครับ
คนนี้ทำอะไรอ่ะ คนนี้ทำอะไรอ่ะ ไม่เปิดโอ้โหอย่างชอบเลย
อาหารเรือ อืม
ไม่เปิดครับ
น่าจะเป็นทหารเรือมั้งพี่ใช่ไหมทหารเรือ
ใช่ ใช่ ทหารเรือ โอ้โห เสียใจอ่ะ
โอ้เสียดายอะครับน้อง
แตกแล้วอ่ะโอ้โห เสียใจครับ เราฆ่าได้คนหนึ่งโอเคแล้วครับ ไปะ คนอื่นต่อ อืม ก่อนลิง เจอคนเข้าหัวไก่วะ
ไซตามะให้พี่โชว์หมัดเดียวอะ one shot ไงนี่คือพลังของไซตามะ
เอ้า ออกไปแล้วอ่ะ
โอ้โอโชว์พลังไซตามะเลย
โอ้ จบแล้วอ่ะ
พี่ลองพูดโมแบบกับลิง <laughs> นี่ครับปุ้งหนึ่งหมัดตาย
โอ้โห เอา เอาสวัสดีเจ้าจ๋อ ทุกคน โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้ผมต่อยทีจังหวัดแตกใช่ไหมผมหมัดเดียวแบบไม่ตายใช่ไหมวันนี้เราจะมา test พลังกันดีกว่าทุกคน โอ้โห เราจะมา test พลังกับน้องลิงกันนะครับผม น้องลิงเราอยู่ไหนเอ่ย เราหาน้องลิง โอเคเจอน้องลิงนะครับ เอาวันนี้น้องลิงครับ ขอ test หมัดได้ไหม อือไม่ได้นะ ไม่ให้เจ้าหรอก ง่าไม่ให้มีปัญหาไหม รู้สึกว่าผมเป็นบ้าเนี่ยเออทุกคน เอ้ย ดิว ดิวมาดู
ครับพี่
มาดูโจดิ โอ้โห
อุ้ยโห ลิงจ่อว่ะทุกคนดูหน้าดิหน้ามาโคตรน่ารัก <laughs> พี่โชว์พลังไซตามะไปหนึ่งช็อตหน่อยครับโชว์เลยจัดไป
เอาไงดี น่ารักกันเราจะไม่ทำอะไรเขาใช่ไหม จัดไป มาจริงจัง ตุ้มแตกเป็นไง
อืม
โหดเกิน โห โหดเกินนะครับน้องๆ
โกโก้คัน
ไก่มันโกโก้คันนะครับ
อุ้ยพี่
โหดเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไงครับคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าหัวแสนเหรอ
มามาเปิดบีบีมาเปิดบีบี ออกข้างหัวแสนอ๋อ
เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า
อุ้ยอุ้ยเขาเขาจะใส่ผมมาพี่เขาจะใส่ผม
อุ้ยอุ้ย แรง แรงเกินว่ะ อุ้ยอุ้ยมันลุม มันลุม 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 ไอ้เชี่ยเอ้ย มันลุมว่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราจะใช้เราจะไม่แพ้พลัง
อุ้ยไหนวะเฮ้ยโดนตบ อุ้ย โดนตบโดนตบโดนตบ อุ้ยโดนตบว่ะ อุ้ยดิวดิวดิวเอ้ยอีกดิวอุ้ยจะโดนตบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โห จะโดนตบว่ะ อือหือ โอ้ยจะตายจะตายจะตายเออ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 อย่านั่งดิลงมาขึ้นขึ้น
เออแตก
เฮ้ยไม่นะดิวแตกเหรอ
เริ่มเหลือนิดเดียวแล้วพี่จัดมาเลย
เออไม่หรอก โอ้ยเออแตกเออกูแตก กูแตก
ไม่นะ
<laughs> กูแตกครับทุกคน <laughs> กูแตก ไม่นะดิวเราแพ้ได้ไงอะ
อ๋อเมื่อกี้พอดีว่าลืมกิน ของมาไซตามะลืมโดบ
ไม่เป็นไรครับทุกคนเราแพ้ไม่เป็นไรหรอกผมแบบอยู่แล้วไม่เป็นไรครับคราวหน้าเอาใหม่ก็ได้เนาะเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปฝึกร่างกายกันมาอีกนะครับอืม
ใช่เดี๋ยวคราวหน้าเราไปหัดเรียนรู้วิชาแล้วก็การแปลงร่างใหม่ด้วยกันเนาะใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยคราวหน้าแปลงร่างเป็นตัวอะไรดีดิว
คราวหน้าเหรออยากให้ไปเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับทุกคนอยากให้ตัวอะไรปวด
เฮ้ยเราไม่จบ ใช่ครับอยากให้ตัวอะไร
Roblox
นั่นแหละใช่ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้สนุกกันเต็มที่แล้วนะโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมบอมจังก็จบกันที่เรียบร้อยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมใครชอบคลิปนี้ก็ลืมที่ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งมุ้งมิ้งพี่บอมกันด้วยนะผมเพื่อติดตามคลิปใหม่จากเวลาลงใหม่ก่อนใครได้เลยนะครับผมคลิปพี่จะลงทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมผมขอลากันไปก่อนทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องดิวกันได้เลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับแล้วทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากให้เล่นตัวอะไรหรืออยากให้ตัวอะไรปวด
ก็นะครับ
Roblox นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ช่องพี่บอมเลยนะครับผมคอมเมนต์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 
ใช่ คอมเมนต์ครับผม ใช่ คอมเมนต์กันครับผม อ่าโอเคนะผมในคลิปนี้ผมขอลากันก่อนทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดตึกว่ะทุกคน
เฮ้ย
เปิดตึกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปิดตึกว่ะเฮ้ยขอลา
ไม่นะ
ขอลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอขอตัวไปตั้ง